สปสช.ร่วมกับกทมนะคะลงพื้นที่เขตมีนบุรีติดตามโครงการมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่โดยศูนย์บริการสาธารณสุข 43 ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตผู้ป่วยติดเตียงผ่านกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานครค่ะ นายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสปสช.พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ทวิดากมลเวชรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครและคณะร่วมติดตามการดำเนินงานโครงการผ้าอ้อมผู้ใหญ่แผ่นรองซับการขับถ่ายและผ้าอ้อมทางเลือกภายใต้กองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานครและลงพื้นที่เยี่ยมบ้านมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับผู้ป่วย รองผู้ว่ากทมบอกว่าจากการสำรวจทุกเขตทั่วกรุงเทพพบผู้ที่จำเป็นต้องใช้ผ้าอ้อมแผ่นรองซับและแผ่นซึมซับกว่า 8,000 คนและยังคงได้รับแจ้งเพิ่มขึ้นประมาณ10%จึงต้องหารือและสำรวจในพื้นที่อื่นๆว่ามีจำนวนผู้ป่วยที่ยังไม่มีการลงทะเบียนเพิ่มขึ้นในอัตราเดียวกันหรือไม่เพื่อไม่ให้เกิดการตกหล่นหรือได้รับผ้าอ้อมไม่สม่ำเสมอ ด้านนายแพทย์จเด็จกล่าวว่ากทมเป็นพื้นที่มีความซับซ้อนค่ะจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากศูนย์บริการในการสำรวจผู้ป่วยและจากข้อมูลที่ได้รับทราบวันนี้ยังมีผู้ป่วยบางส่วนที่ยังไม่ได้รับผ้าอ้อมจากนี้จะหารือกันในส่วนของหลักเกณฑ์การเบิกว่าจะสามารถยืดหยุ่นเพื่อสำรองผ้าอ้อมไว้ให้กับผู้ป่วยที่เพิ่มเติมเข้ามาได้อย่างไรเนื่องจากหลักเกณฑ์ด้านงบประมาณต่างๆค่อนข้างรัดกุมแต่ทางสปสช.จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ